เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมา นายเสาวนิช คงสิริ ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทยฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ เป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนาสรุปบทเรียน การปฏิบัติงานการให้ความช่วยเหลือ ผู้ได้รับผลกระทบจากการปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ณ โรงแรมเกษสิริ จังหวัดศรีสะเกษ การจัดสัมมนาสรุปบทเรียนการปฏิบัติงานการให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ จากการปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เป็นการรวมกลุ่มหารือแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ระหว่างหน่วยงานภาครัฐและกลุ่มองค์กรกาชาดสากล ได้แก่สภากาชาดไทย ผู้ว่าราชการจังหวัด และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษ อุบลราชธานี สุรินทร์ ตราด จันทบุรี สระแก้ว และบุรีรัมย์ ผู้แทนจากกองทัพภาคที่หนึ่งและสอง กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราด กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กระทรวงสาธารณสุข ยูนิเซฟ ไอ ซี อาร์ ซี เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ในกรณีที่เกิดการปะทะกันระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชา บริเวณภูมะเขือ ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ที่ผ่านมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งการประทะดังกล่าว ก่อให้เกิดความเดือดร้อนเสียหายแก่ประชาชน ที่อาศัยอยู่บริเวณแนวชายแดนเป็นอย่างมาก สภากาชาดไทยเมื่อเกิดเหตุการณ์ ได้จัดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือ แจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภค จัดตั้งครัวเคลื่อนที่สภากาชาดไทย
เราก็ได้ให้ความช่วยเหลือด้วยมนุษยธรรมอย่างเต็มกำลังความสามารถ
โดยได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงาน ทำให้การปฏิบัติงานผ่านไปได้ด้วยดี
มาตลอดระยะเวลา หลายสิบเหลือกับ
การจัดสัมมนาดังกล่าว
ชาวไทยนะที่ประสบภัยจากสงครามจากการสู้รบ
นอกจากจะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้ว ยังเป็นการหารือ ด้านการเตรียมความพร้อมรับมือและสร้างเครือข่าย
นั่นเองนะครับก็ขณะเดียวกันในแผนที่เราดูให้ความแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ
เพื่อช่วยเหลือเชื่อมโยงประสานงานกันหากเกิดการประทะขึ้นอีกครั้งในอนาคต
ในทุกขั้นตอนนะครับมีการประสานงานกันอย่าง
ในครั้งนี้นะผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับในการที่จะได้มีการสรุป ประสบการณ์จากจังหวัดที่ได้ผ่านเหตุการณ์มา ว่าถึงจุดที่ยังไม่สมบูรณ์ จุดที่ควรจะให้ความสำคัญในการเกิดเหตุครั้งต่อไป และให้กับจังหวัดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดอื่นที่ยังไม่มีเหตุการณ์เพราะว่าสถานการณ์การสู้รบตามแนวชายแดนอาจจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้น
การการสัมมนาครั้งนี้ก็เป็นการสัมมนา ร่วมกันนะครับระหว่างทาง จังหวัดทั้งเจ็ดจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาแล้วก็ทางสภากาชาดไทยแล้วก็ทางคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือกาชาดสากลนะครับ เราก็คาดหวังว่าจากการการสัมมนาครั้งนี้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นการสรุปบทเรียน ถ่ายทอดเล่าสู่บทเรียนจากจังหวัดที่ประสบเหตุการณ์การปะทะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์และเมษายนเนี่ยนะครับ มาถ่ายทอดให้ทั้งเจ็ดจังหวัดซึ่งบางจังหวัดยังไม่ได้เกิดไม่เคยประสบเหตุการณ์เนี่ยได้ได้รับรู้แล้วก็ได้รับการถ่ายทอดบทเรียนแล้วก็มาสรุปกันว่า เราควรสามารถที่จะพัฒนาทางด้านไหนให้ดีขึ้นได้กว่านี้อีกบ้างนะครับ
ในการจัดประชุมครั้งนี้ มิสเตอร์ ชาร์ค สตูล Head of Regional Delegation ไอ ซี อาร์ ซี ได้กล่าวถึงบทบาทของกลุ่มองค์กรกาชาดสากล ในสถานการณ์ความขัดแย้งที่ปฏิบัติงานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตลอดจนการบอกเล่าประสบการณ์การปฏิบัติงานให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ สุรินทร์ และบุรีรัมย์ การบริหารจัดการด้านการอพยพ การจัดการในศูนย์พักพิง การแจกจ่ายสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค การรับบริจาค การดูแลสุขภาพของผู้อพยพ และการให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ ที่ไม่ต้องการย้ายออกจากที่อยู่อาศัย สุรกิจ ภูลประดิษฐ์ถ่ายภาพ ศศิธร รัตนประวิทย์รายงาน